คลิปวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงสีกันพลาแบบฉบับง่ายๆและรวดเร็วด้วยปากกา pentouch และปากกา IDENTIPEN จากซากุระนะครับ เพราะงั้นเราจะมาทำสีเงินสีทองด้วยปากกา pentouch วิธีการเราจะเลือกตัวแพ็คที่เป็นสีขาวหรือสีเหลืองที่เราจะลงเป็นเงินกับทอง อย่างเช่นสีทอง เราก็จะเลือกใช้ pentouch สีทองหัวเล็กกับหัวใหญ่ ถ้าเป็นแพ็คสีขาว เราก็จะใช้สีเงิน สุดท้ายเราจะมีตัวปากกา Permanent IDENTIPEN ใช้สำหรับตัดเส้น จะเริ่มจากสีเงินก่อนแล้วกัน วิธีการใช้แกะตัวปากกาฝาออกนะครับเรากดไปที่ตัวฝาแล้วรอให้น้ำหมึกไหล ถ้ามีกระดาษ เอ สี่ ให้ใช้กระดาษ เอ สี่ รองก็ได้ แล้วลองเขียนดูว่าน้ำหมึกออกมาหรือยัง วิธีการเทสสีกับพลาสติกนะครับ ให้ลองเขียนลงบนพลาสติกด้านข้างก่อนก็ได้ ลองระบายดู แล้วดูว่าใช้สีที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อย่างที่เราต้องการให้มันเป็นสีเงินนะครับ วิธีการเราก็จะระบายตัวนี้ลงบนพลาสติกเลยนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถระบายเหมือนการระบายสีทั่วไปได้เลย แล้วก็เมื่อแห้งแล้วมันก็จะติดทนนะครับ ในส่วนของพื้นที่เล็กๆ เราก็มาใช้ตัวหัวปากกาที่เป็นตัวหัวเล็กนะครับ วิธีการใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ สามารถจำหัวแล้วรอสักพักเสร็จ จำหัวสักสิบถึงสิบสองครั้งนะครับ รอน้ำหมึกไหลแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ นี่คือการลงสีรอบแรกนะครับ เปรียบเทียบระหว่างตัวที่ยังไม่ได้ทำสีกับตัวที่ทำสีนะครับ จะเห็น texture กับความเงาที่ต่างกัน เพราะงั้นเราจะลงสีเงินให้หมดทั้งแผงนี้เลยนะครับ รอบแรกไม่จำเป็นต้องแบบลงให้ครบก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการตัดเพื่อที่จะมาต่ออีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงที่ตัดชิ้นออกมาแล้วเนี่ยสามารถลงสีทับได้นะครับ จุดที่ต้องใช้ความละเอียดเล็กๆก็จะใช้เป็นหัวเล็กนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าสังเกตใกล้ๆจะเห็นว่าเนื้อสีหรือเนื้อปากกาพอลงไปแล้วมันจะมีความเนียน จริงๆถ้าถ้าลงแล้วรู้สึกว่ายังไม่พอใจสามารถลงซ้ำได้นะครับ สามารถลงทับซ้ำได้เพื่อให้มันมีความเนียนมากขึ้น หรือว่าบางจุดที่ยังปิดไม่มิดสามารถลงทับได้ ทีนี้คือถ้าสังเกตจะเห็นว่าแผงสีขาว นี่คือสีพลาสติกปกติ เมื่อเราใช้ปากกาแล้วมันจะมีความเงานะครับ เป็นเหมือนเหล็กเหมือนเงินเลย เดี๋ยวเรามาลองสีทองกัน วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจตัวสีสามารถถือขอบด้านนอกก่อนได้นะครับ เพื่อดูว่ามันใช่สีที่เราต้องการหรือเปล่า อย่างนี้เราใช้สีทองนะครับ เราก็จะลงเหมือนตัวสีเงินเมื่อสักครู่เลยนะครับ สามารถระบายลงไปได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ รอบแรกเราอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ครบ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีตอนตัดตัวพลาสติกออกจากแผงแล้วก็ได้นะครับ นี่จะให้ดูนะครับ นี่คือสีพลาสติกปกติ ส่วนอันนี้เป็นสีทองที่เราใช้ตัวปากกา pentouch ลงแล้วจะเห็นว่าเนื้อสีทองจะมีความเป็นทอง ทองจริงๆ ไม่ใช่ทองที่ออกเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการลงสีด้วยปากกาเคมีแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไป ผสมสีหรือใช้ใช้สีชนิดอื่น ลองใช้ปากกาตัว pentouch นี้ได้นะครับ แบบใช้แบบการลงสีกันพลาแบบรวดเร็ว หรือถ้าใครอยากจะ custom สีเองก็ได้นะครับ อาจจะแบบผสมระหว่างสีเงินกับสีทองในชิ้นเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำให้ดูในแบบที่เป็นสีเงินกับสีทองทั้งชิ้นเลยนะครับ เหตุผลที่เราให้ระบายจากแผงเลย เนื่องจากว่าพอเราต่อเนี่ย เราจะได้รู้ว่าตัวเลขของแผงนั้นนะมันคือชิ้นไหนนะครับ เพราะว่าบางบางคนเวลาดึงออกมาจากแผงแล้วจะจำไม่ได้ว่าชิ้นนี้มันอยู่ในแผงไหนนะครับ หรือเบอร์อะไร แต่ถ้าใครที่แบบว่าต่อประจำอยู่แล้วหรือจำได้นะครับว่าสามารถตัดออกมาแล้วมาเพ้นได้นะครับ อย่างชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะชอบให้มันติดพลาสติกเหลืองๆด้านในก็ไม่จำเป็นต้องเก็บรายละเอียดก็ได้นะครับ ลงเป็นแค่ทองที่ขอบก็พอ ข้อสังเกตนะครับอพอปากกาในการจ้ำหัวครั้งแรก จะสังเกตว่าเราไม่ต้องไปจ้ำหัวอีกรอบนะครับ สามารถเขียนได้ตลอดเลย ยกเว้นถ้าเกิดว่าปิดฝาแล้วไม่ได้ใช้นานๆ ก็แนะนำให้เขย่าและจ้ำหัวก่อนใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ เท่านี้เราก็จะได้แผงที่เป็นสีเงินและสีทองแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการใช้ด้วยปากกา pentouch สีเงินและสีทองนะครับ เราจะทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อสีมันแห้งสนิทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนต่อไป พอแห้งแล้วนะ ต่อไปเราก็จะใช้ตัวปากกา IDENTIPEN เราจะใช้ปากกา IDENTIPEN ในการตัดเส้นนะครับ วิธีการตัดเส้นก็คือเราจะวาดลงบนพลาสติกเพื่อสร้างมิติให้กับตัว Gundam ของเรานะครับ ถ้าสังเกตตัวพลาสติกมันจะมีเส้นโครงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว IDENTIPEN ที่เป็นหัวเล็กเขียนลงบนเส้นนะครับ ส่วนที่เลอะออกมาไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวใช้กระดาษหรือหรือถ้าไวหน่อยก็เอามือเช็ดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะวาดเส้นลงบนขอบของตัวพลาสติกนะครับเพื่อให้มันเกิดความมีมิติหรือมีลายเส้นเหมือนในการ์ตูนนะครับ ตัวตัดเส้นเราทำได้ทั้งพลาสติกที่ลง ที่เราใช้สีเงินสีทองลงไปแล้วนะครับ หรือว่าเขียนลงบนพลาสติกที่เป็นสีของมันเองก็ได้นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือมันเขียนได้บนพื้นผิวหลายวัสดุนะครับ แล้วก็พอแห้งแล้วเนี่ยมันจะกันน้ำ เพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเคลือบ ถ้าสังเกตระหว่างเส้นอันที่ตัดเส้นแล้วนะครับกับอันที่ตัดมันจะมีความมีมิติมันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเราจะเห็นเส้นของลายมันชัดเจนขึ้นนะครับเพราะงั้นใครแบบอยากต่อแล้วมีเวลาว่างอยากลองทำสีครับก็ลองหาปากกา permanent แบบนี้มาลองตัดเส้นดูได้ ทีนี้ก็จะเป็นการจบการตัดเส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บสีก่อนประกอบนะครับ หรือโดยปกติแล้วมันจะมีคู่มือมาให้แบบนี้ นะครับ ซึ่งในแผงก็จะมีบอก number ตามปกติ แต่สิ่งที่เราจะทำคือเราต้องจำเบอร์แผงนะครับ เบอร์แผง A B C แล้วก็หมายเลข number เพราะว่าถ้าเราแกะออกมาแล้วบางทีจะจำไม่ได้นะครับ ถ้าใครมีคีมตัดก็ใช้คีมได้นะครับ เพื่อให้มันเกิดรอยตัดน้อยที่สุดระหว่างพลาสติก เวลาเราดึงออกมันจะมี เขาเรียกมีเศษพลาสติกเล็กๆอยู่นะครับ สิ่งที่บอกเราจะเก็บสีคือเราจะใช้สีเดิมของมัน ตรงที่เราตัดออกมันจะมีเนื้อสีที่เราลงไปทีแรกไม่ถึงนะครับพอเราตัดเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ใช้ตัวปากกา pentouch เราระบายทับได้เลยนะครับ เราต้องการจะระบายเพื่อจะเก็บสีที่มันขาวๆว่างไว้อยู่นะครับ จะสังเกตว่าข้อดีของปากกา pentouch เราก็คือต่อให้คุณระบายทับไปยังไง มันก็จะมีความเรียบเนียนของเนื้อสีอยู่นะครับ ถ้าเป็นจุดไหนที่เป็นจุดเล็กๆเราก็จะใช้ตัวที่เป็นหัวเล็กนะครับ ระบายปิดมันพวกตามข้อต่างๆนะครับ ถ้าเลอะมือสีเลอะมือไม่ต้อง กังวลนะครับ ใช้สบู่หรือถ้าแบบมันไม่ออกจริงใช้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดได้นะครับเพราะนี้คือการเก็บสีทั้งหมดนะครับหนึ่งชิ้นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำของสีอื่นให้ดูนะครับ เราต้องการที่จะเก็บสีทองนี้นะครับ ใช้ปากกา ระบายทับได้เลย ถ้าจุดไหนที่หัวปากกามันเข้าไม่ถึงอย่าฝืนกดตัวปากกานะครับ เพราะว่าถ้ากดหัวปากกาลงไปมันจะทำให้น้ำหมึกมันเยิ้มนะครับ แนะนำให้ใช้ปากกาหลายๆเบอร์นะครับ ก่อนที่จะลงก็อาจจะหากระดาษมาแผ่นหนึ่งเพื่อที่ลองเขียนก่อน ทีนี้เราก็จะได้สีที่คลุมทั้งชิ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ ถ้าอยากให้แห้งสนิทก็แนะนำสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าแบบบางคนอยากจะ ลงสีอื่นเพิ่มหรือว่า อยากที่จะ ทำเทคนิคอื่นๆ ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถลงสีทับได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อให้เสร็จแล้วให้ดูกัน